เดี๋ยวเสียเลยอ่ะไม่ไม่ผมดูอยู่ว่าให้หมดให้ใกล้หมดผมค่อยลง
ให้มันชัวร์เลยอ่ะชัวร์เลย
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยว
อ่าเกมในครึ่งเวลาแรกใกล้จะเริ่มแล้วครับคู่นี้นี่เตะตอนนี้ต้องบอกว่าเตะพร้อมกับลิเวอร์พูลกับทีมชาติไทยเลยครับ โอ้สำหรับคู่นี้ครับ <laughs> ถือว่านักเตะก็โอ้โห ลงเล่นด้วย ท่ามกลางฝนจะตกลงมาค่อนข้างจะ ตอนนี้เริ่มจะหยุดแล้วสำหรับฝนครับแต่ว่าพื้นสนามเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะลื่นอยู่ครับ สำหรับวันนี้ปอพิมลมาศครับลงสนามต้องบอกว่าตัวผู้เล่นก็ยังเป็นชุดใหญ่ครับสำหรับเจ็ดผู้เล่นตัวจริงครับ เปิดยัดเข้ามาจังหวะนี้ก็ยัง เตะสกัดทิ้งออกไปได้ครับปอพิมลมาศครับยังเป็นบอล เตะมุมของจรัญสามทางด้านขวาครับ เปิดยัดอีกทีเอาแล้วลูกนี้เตะเข้าไปได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเดียวโอ้โห ดูบอลไปติดหน้าติดแข้งติดขาอยู่ระหว่างหน้าประตูครับจังหวะสุดท้ายยังไม่เข้าครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาครับ ไก่ขอสั้นๆกลับมาตั้งกันใหม่ที่บัง กัด ก็สำหรับปอพิมลมาศครับในขณะนี้ถือว่านำจ่าฝูงเดี่ยวๆเลยครับสำหรับปอพิมลมาศครับ แล้วพลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหชน มาจังหวะสุดท้ายครับดูครับแต่บอลขึ้นมาแล้วไม่มีตัวเข้ามากดดันครับ โอ้ตวัดด้วยขวาลูกนี้นี่ไม่เหลือบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับทางด้านซ้ายมือครับ โอ้ขึ้นนำไปแล้วปอพิมลมาศครับเกมเริ่มมาเนี่ยนาทีเศษๆเท่านั้นครับ และยิงลูกนี้ฉลับแล้วก็สุดท้ายรับก็เข้าซองผู้รักษาประตู เล่นสั้นเลยครับ ไก่ชิปยาวขึ้นมาจังหวะนี้ รับเข้าซองครับเสียพุ่งเร็วขึ้นมา จังหวะสุดท้าย ก็ถือว่านำอยู่ประตูหนึ่งแล้วตอนนี้ตุนไว้ก่อนครับสำหรับปอพิมลมาศ ไปสกัดทิ้งขึ้นมา จังหวะนี้ไม่ว่าอะไรผู้ตัดสิน สายทะลุเมื่อดูว่าบอลมันลื่นครับตอนนี้ครับ เอาให้ไม่ผ่านก็ตอนนี้ดักกลับมาตารางสามเปียว ให้ไม่ถึงเหมือนกันครับแล้วจะสวนกลับไก่ เพชร บางป่าออกมาทางขวากัด ป่าออกมาทางซ้ายครับหาดูครับเล่นกันเต็มพื้นที่ครับเพชร เปิดยาวขึ้นมาพักอกลงจับไม่ดีครับแบงค์ วันนี้ดันเอาแบงค์มาเล่นเป็นกองหน้าเลยสำหรับปอพิมลมาศครับดันชนถอยต่ำลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนครับ ตัวยิงไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย ไก่ชิปขึ้นมาแบงค์พักให้เพื่อนทางขวาลูกนี้กัดทันด้วยจังหวะแรกเปิดยัดมาแล้วไม่ผ่านไปทิ้งออกมาจังหวะสองยังเป็นของปอพิมลมาศครับชน ไก่ยิงแล้วไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย แล้วจังหวะนี้ฟาวครับ โอ้โหเนี่ยต้องเบรกเกมไว้เลยครับสำหรับทางด้านเล็กครับเมื่อสักครู่ ได้ฟาวไปครับจังหวะนี้ดูว่าไม่มีใครเข้ามาประกบกับเล็กนี่ต้องมาแย่งเองครับเมื่อสักครู่ โอ้ต้องกระตุ้นเพื่อนเลยจังหวะแบบนี้ครับจะพลาดบ่อยๆไม่ได้ครับ แล้วฟรีคิกของทางด้าน ปอพิมลมาศครับโอ้โหแล้วแบงค์กับพี่ไก่ยืนอยู่สองคนครับ ไปจะยิงครับสองคนนี้ ไก่ยิงแล้วตู้โหจังหวะนี้บอลชันแลบนิดนึงครับ ยังเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของปอพิมลมาศครับ ยัดไป มาจังหวะนี้ดูครับกันโดดอีกทีแบงค์ โดนลุมสองคนจังหวะนี้เปียวถึงบอลก่อนแล้วจะไปลูกนี้ไม่ได้นะโดนแย่ทิ้งออกข้างไป ยังเป็นลูกทุ่มของ จานสามแบบยัดเข้ามาตรงกลาง เปียว ปากลับมาตั้งกันใหม่โม ค่อยๆเซตขึ้นมาแต่งเข้าซ้ายลูกนี้ยิงเอ้าแล้วโอ้โห แปรเปลี่ยนทางลูกนี้ถือว่าไอเดียดีครับ มาจังหวะนี้ทำกันสวยครับสำหรับจรัญสามครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายแปรไม่ตรงกรอบครับ โอ้นี่ถ้ายืนเบี่ยงออกมาทางขวาอีกสักนิดนึงเนี่ยมันมีโอกาสเลยครับเมื่อสักครู่ถือว่าไอเดียดีครับจังหวะนี้ กัด ดึงหลบแล้วฝากกลับมาตรงกลางไก่เอากลับบอลแรกไม่ดีครับ ยังเก็บได้เพชร ปาดสวยทางขวา การตัดเข้ามาข้างในแม่ยังไปไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมา กลับไปตั้งกันใหม่นู่นเลยข้างหลัง แต่ก็ตอนนี้บอลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบอลที่บอลมากครับครองบอลได้เยอะกว่าครับ ปล่อยข้ามมาทางซ้ายไก่ ออกส้นกลับมาเพชร กัด แบ่งยับมาชนอีกแล้วครับแม่จังหวะแบบนี้ โอ้โหดูครับแม่เหมือนถ้าเมื่อสักครู่ได้ยิงเนี่ยเหมือนจังหวะแรกที่ได้ประตูเลยครับบอลกันดอแล้วตะวางด้วยขวา แต่คราวนี้เนี่ยเป็นเล็กเตะทิ้งออกไปก่อนครับ กองหลังนี้ต้องเข้ากันให้ชิดกว่านี้สำหรับทางด้านจรัญสามครับ ให้ย้อนกลับมาชนไปต่อลูกนี้ยิงด้วยขวารับเข่าซองครับ เปียทุ่มยาวมาเปียวดึงลงสวยแล้วจังหวะนี้ ซ้ายมีขวามีให้ตรงกลางแล้วไหลมีตัวเดียวเดียวยิงแล้วเราไหลแล้วชนเสาแล้วจังหวะสองเปียวยิงอีกทีโอ้โหไม่ได้ครับจังหวะนี้จรัญสามครับ โอ้จังหวะมันต้องต้องชมเปียวครับแหวกตรงกลางแล้วแทงให้เพื่อนทางขวานี่หลุดเดี่ยวเลยครับ โอ้โหจะยิงก็ได้จะจ่ายก็ได้เมื่อสักครู่นี้ตัดสินใจช้าไปนิดนึงครับโอ้โหดูครับเสียโอกาสเลยครับ ยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้โอ้โหแม่ น่าเสียดายจังหวะเมื่อสักครู่ของจรัญสามโอ้โหทำได้ดีจริงๆครับ โอ้มีโอกาสแล้วต้องทำให้ได้ครับโอ้ดูว่ากองหลังก็ยังมีช่องโหว่อยู่สำหรับบอลลงมากครับจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมเปียวเลยตรงกลางเมื่อสักครู่นี่แหวกมาสวยก่อนที่จะส่งให้เพื่อนครับ ไหลมาเปียวกลับแล้วลูกนี้ล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งจะจ่ายได้หรือเปล่าไม่ได้ครับลูกนี้โดนลุมสองครับมา โอ้ดูครับแล้วทุ่มเร็วมาทางซ้าย เพชร ไก่เพชรอีกทีเล่นกันสองสามคนนะตรงนี้ชน ไก่ กัดเอาเราจ่ายไม่ดีจังหวะนี้ไหลมาทางซ้ายเปียว เข้าซ้ายแล้วลูกนี้โอ้โหจิ้มที่บอลครับจังหวะสุดท้ายกัดมาจังหวะนี้ถ้าจิ้มโดนขานี่โอกาสจุดโทษมีเลยครับ ยังเป็นแค่เตะมุมทางด้านซ้ายของจรัญสามเท่านั้นครับ ยัดมาเสาแรกจังหวะสอง หลบอีกทีหนึ่งเล็กไปต่อโอ้โหไม่ได้ครับ มาดูจังหวะแหวก ซ้ายแหวกขวาของจรัญสามตอนนี้เริ่มจะทำได้ดีมากขึ้นแล้วครับ ยังเป็นลูกทุ่มของจรัญสามเปลี่ยนทุ่มแล้วตอนนี้เอาเม่ลงมาแล้วครับถอดทางด้าน ทุ่มยัดเสาสองโอ้โหบอลมันโหนโหม่งครับลูกนี้เดียว โอ้โหจิ้มที่บอลสวยครับแล้วไหลมาเพื่อนไม่อยู่ตรงนั้นครับ โอ้วันนี้เล็กนี่เหนื่อยแน่นอนแล้วตรงกลางนี่เจอกับผู้เล่นของปอพิมลมาศครับโอ้ทำงานหนักอยู่คนเดียวตรงกลาง ต้องช่วยกันเล่นมากกว่านี้สำหรับจรัญสามครับ เจอกับปอพิมลมาศนี่โอ้เล่นกันเต็มพื้นที่แล้วใครเจอก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ ปาออกทางขวากัด เพชรตัดเข้าในแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับ โม เล็ก พลิกมาจังหวะนี้ซ้ายมีขวามีให้ออกมาทางซ้ายครับ สวยจังหวะนี้ตัว ย้อนกลับมาแม่ขึ้นมาสูงก็เติมเกมลุกก็ตอนนี้แล้วเปลี่ยนแกนชันแลบนิดนึงจังหวะสองเล็กดูดบอลลงมาต้องแก้ไขครับ มีตัวบีบขึ้นมาแล้วแก้ไขที่เห็นทำได้ดีเล็กจังหวะนี้โอ้โหแล้วดูว่าแก้ไขกันสวยมากครับจรัญสามแม่ ตัวเหมือนจะถลำไปแล้วโอ้โห นี่ว่ามัน ลงท้ายมันพยายามจะจิกพื้นแต่ว่าไม่ได้ครับ แม่ไหลออกมาทางซ้ายเปียว ไปต่อทางซ้ายแล้วจังหวะนี้จะไปต่อยิงได้หรือเปล่ายิงหักข้อมาไม่ตรงกรอบครับ โอ้เปียวนี่วันนี้ครับ โอ้ต้องทำให้ดีกว่านี้หลายๆครั้งยังผ่านเซนเตอร์ฮาล์ฟของปอนบอลมาดไม่ได้ครับเปียวครับ โอ้ดูนี่บางตอนนี้นี่ต้องโวยเพื่อนเลยครับโอ้ต้องบอกว่าจังหวะหลายๆครั้งครับวันนี้ โอ้โหไม่ลื่นอีกแล้วครับตอนนี้มีปัญหากับสภาพสนามจริงๆครับแม่ เล็ก บอลสั้นๆเม่เบิ้ลยาวมาลูกนี้สวยแต่ว่าโอ้โหโมงไม่ถึงครับ ดูจังหวะขึ้นลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตูนี้ยังไม่ได้เซฟจ่าๆก็จริงครับสำหรับปอพิมลมาศแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงแล้วครับ น่าทำเกมเข้ามาใกล้เคียงกับประตูมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเจาะจรัญสามครับ โอ้โหลงให้ไม่ดีหน่อยนิดเดียวล็อกเข้าขวาแล้วไหลมาเล็กลงลงยิง โอ้โหนี่เดียวเดียวเลยครับไม่ได้เฉยเลยครับ โอ้โหจังหวะสุดท้ายดูครับเล็กมาละคุยแต่งเอาชัวร์เลยครับ
ไม่ไม่ไม่น้องไม่
โอ้โหนี่ไม่ได้ครับจรัญสามจังหวะแบบนี้สำคัญครับพวกเขามีโอกาสสองครั้งเน่งๆครับไม่ได้ประตู โอ้โหนี่ยังสองโอกาสยังเปลี่ยนให้เป็นประตูไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ทุ่มมาไม่ดี เล็ก เพชร ให้ฝากมาลูกนี้เข้าขวาแล้วโอ้โหจังหวะยิงไม่ดีแต่ว่าบอลชันแลบครับ เปิดยัดมาเพชรยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้ต้องบอกว่าการที่ดันเอาทางด้านแบงค์ขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตอนนี้เนี่ยเริ่มจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมครับ ปกติเนี่ยลงเล่นเป็นกลางหรือว่าเล่น ทางด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยถือว่ามีบทบาทมากกว่านี้ครับแบงค์ วันนี้นี่ยังไม่มีส่วนร่วมเลยครับ แม้แต่จังหวะเดียวนี่ยังไม่ได้ง้างเท้าเลย ทุ่มย้อนกลับมา กัดทางขวาแม่จับบอลวันนี้ ยังไม่ออกครับ ไปต่อเองแล้วมาได้ครับทางขวาลงเข้าในยาวเกินไปครับจังหวะนี้เจอแม่ครับไปทิ้งออกข้างไปยังเป็นลูกทุ่มของปอพิมลมาศทางด้านขวาครับ ก็ยังเป็นปอพิมลมาศครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นก็มาเกมแบบนี้ครับมีสกอร์เดียวเท่านั้นครับ กัด เปลี่ยนแกนข้ามออกมาตั้งกันใหม่เลยครับข้างหลังบัง เปิดยาวก็ไม่แม่นครับแม่จังหวะนี้ เล็กแต่เอามาทางซ้ายครับโบ ขึ้นมาสวยแม่ให้ลูกนี้เล็กโอ้โห ก็เพื่อนเนี่ยว่างอยู่ที่เสาสองก็จังหวะนี้จ่ายไม่ผ่านครับ จะยิงเองก็ไม่ผ่านตัวบล็อกครับ ยังเป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ โมยิงยัดเอ้าแล้วโอ้โหลูกนี้ อ่ายังบินปัดได้สวยผู้เสาตูยังเป็นเตะมุมในด้านซ้ายครับ ยัดมาตรงกลางไม่ผ่านจังหวะสองให้ทีนึงจับแล้วยิงไม่ได้ครับจังหวะสองยังเป็นของ จรัญสามยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงไม่ผ่านผู้สาประตูครับ โอ้โหนี่ตอนนี้เริ่มจะโดนบุกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับปอพิมลมาศครับเนี่ยบอลยาวของพวกเขาวันนี้ยังไม่เป็นผลเลยครับ โอ้โหจ่ายลูกนี้ช้าเกินไปกักดักขึ้นมาเอาแล้วต้องช่วยเกมรับครับ ไก่โดนดักอยู่ไหลออกมาทางซ้ายเพชรหนึ่งต่อหนึ่งดูว่าจังหวะนี้เจอเพชร โอ้โหเลี้ยงขึ้นหน้าไม่ได้แล้วต้องโอ้จังหวะนี้เข้าแต่ด้านหลังครับ ไก่เปลี่ยนข้ามออกมาทางขวา กัดโอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับ ไปแล้วเปียวดูว่าจังหวะนี้หลบมาสองสามคนแม่จังหวะสุดท้าย ได้ฟาวครับ เล่นเร็วเลยปอยมันมาก สุดเส้น หลบเข้าในยังไม่ได้ครับแม่ดูว่าวันนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นจรัญสามที่ตอนนี้เริ่มจะทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจากที่พวกเขาเสียประตูไปครับ การ์ดหลบมาสวยครับจังหวะนี้ เพชร ยิงยับมาไม่ผ่านจังหวะสองมงทิ้งออกมาแถวสอง ยังเป็นของปอพิมลมาศครับการ์ดหลบมาหนึ่ง ไหลมาทางซ้ายครับ ไก่ ให้มาเพชรโอ้ดูครับตอนนี้ขยับไปทั่วสนามแล้วครับ บาง ให้ครับลูกนี้จังหวะขึ้นมาทางขวาชิปไปแล้วเข้าสองครับจะเล่นเร็วได้หรือเปล่าครับดูจังหวะนี้โอ้โหขึ้นไม่โดนอีกครับ จากกลับมาได้ครับปอพิมลมาศพี่ไก่ ไหลทะลุมาหนึ่งสองลูกนี้ตรงกลางซ้ายสุดชน ว่าดูครับหลังจากได้ประตูขึ้นนำไปเนี่ยปอพิมลมาศครับต้องบอกว่าเกมไม่ได้เป็นต่อครับ โอ้โหจ่ายไม่ดีครับตอนนี้ ให้มาแบงค์จับแล้วโอ้โหจับลูกนี้ไม่ดีครับ เล่นเร็วเลยครับจรัญสามทางซ้ายข้างหน้ายังไม่มีใครขยับเรียบร้อยเพื่อนขยับกันอยู่ ย้อนกลับมาสวยครับเล็กยิงโอ้โหลูกนี้อีกแล้วครับเนี่ยจังหวะแบบนี้อย่างนี้เห็นกันบ่อยๆครับ โอ้จรัญสามตอนนี้เนี่ยดูว่าความเข้าใจในทีมน่าจะมีสูงขึ้นแล้วครับหลังจากเสียประตูแรกครับ โอ้เล็กนี่มีโอกาสส่องไปหลายจังหวะแล้วครับ เนี่ยตอนนี้ต้องมีการสลับตำแหน่งแล้วครับสำหรับทางด้านปอพิมลมาศครับ ดันเอาชนขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าแทนแล้วครับนี่ครับใส่ยิงมาแล้วปาดพลิก เนี่ยตอนที่ขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้านี่แบงค์ไม่ได้ แม้แต่ง้างเท้าสักจังหวะนึงยังไม่มีเลยครับเนี่ยพอเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยได้ง้างเลยครับ โอ้โหจ่ายมาแรงไปหน่อยตอนนี้ โอ้โหแล้วถอดการ์ดออกตอนนี้ส่งเกียงลงไปครับตอนนี้ครับโอ้อาวุธหนักลงไปบ้างครับสำหรับทางด้านปอพิมลมาศครับ พวกประเภทยิงแถวสองตอนนี้เล่นวิงแบ็กด้านซ้ายและขวาเลยครับ เปิดไม่ผ่าน ยังเป็นปอพิมลมาศครับชน ไหลมาลูกนี้ถูกขีดกันอยู่แล้วไหลมาสุดท้าย ให้ฟาวไปก่อนครับจังหวะนี้ครับ โดนสะกิดครับสำหรับปอพิมลมาศครับ เวลาในครึ่งเวลาแรกก็เหลือประมาณนาทีเศษๆเท่านั้นครับตอนนี้ครับ มาเสียเป็นลูกฟรีคิกให้กับปอพิมลมาศครับโอ้โหเหลี่ยมนี้ เท้าซ้ายครับแบงค์ กำแพงสามคนน้อยไปหรือเปล่า เหลี่ยมแบบนี้ ใช้ความแรงเข้าว่าแล้วยิงยัดที่ผู้รักษาประตูนี่จังหวะแบบนี้แล้วโต้กลับดูจังหวะนี้เตียวขึ้นมาทางซ้ายครับแต่เข้าในมาหลบมาได้หนึ่งคน แล้วไปต่อยิงยัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้จรัญสามดูเปียวโซโล่ตั้งแต่แดนตัวเองครับเมื่อสักครู่ โอ้โหนี่ครับเปียวคนเดียวครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าเปียวโอลี่เลยครับ อ่านี่ครับโซโล่ตั้งแต่แดนตัวเองขึ้นมาหลบหนึ่งคนหลบสองแล้วเข้าไปยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ประตูในช่วงเวลาที่สำคัญจริงๆครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ เสียศาสตร์ยาวมาตอนนี้เกมรับต้องแพ็คให้แน่นด้วยสำหรับจรัญสามครับ อ่าโอ้โหดูครับเปียวเมื่อสักครู่นี่สุดยอดจริงๆครับคนเดียวเท่านั้นครับ เล็ก ยิงเปิดครับลูกนี้เอ้าแล้ว โอ้โหลูกนี้โหม่งไม่โดนครับแม่ โอ้ถ้าโหม่งโดนนี่โอกาสประตูมีสูงก็จะพุ่งขึ้นถึงก่อนผู้สาประตูด้วยครับ โอ้ปอพิมลมาศนี่มีปัญหาชัดเจนเลยครับโดยเฉพาะเกมรับครับวันนี้ตรงกลางเนี่ยเริ่มจะเป็นรองทางด้านจรัญสามแล้วครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตรงกลางนี่โอ้จรัญสามนี่สู้ไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ โอ้โห ต้องมีสมาธิทั้งสองทีมจับบอลลูกนี้ยาวไปแล้วเตะทิ้งออกมา ปล่อยบอลตกกับเกียนแล้วก็บังออกข้างไปเลยครับ ไก่กระโดดโอ้โหแล้วไม่ผ่านด้วยจังหวะแบบนี้นี่ครับเล่นไม่ค่อยปานนี่ครับปอพิมลมาศวันนี้ครับ ให้มาสวยครับขวาจะสวนกลับแล้วเล็กมองข้างหน้าไหลมาทางขวาโมโล่งๆปั่นมาแล้วลูกนี้โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับ เล่นที่บอลที่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้จากเข้าจากด้านหลังครับเพชรบางสวยครับ ไปฟรีคิกในแดนตัวเองครับ เปิดเร็วขึ้นมาไม่ผ่านเอาแล้วมงไม่ดีครับตอนสุดท้ายสันแลบออกหลังเพราะเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับย้ำอีกครั้งนึงตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่ถึงแล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไปมุมทางขวาของปอพิมลมาศครับ โอ้โหจ่าฝูงวันนี้ครับเกมไม่ค่อยประติดประต่อ ย้อนกลับหลังมาตั้งกันใหม่บัง หลบมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับ ยังไปลูกทุ่งทางด้านขวาครับ ย้อนกลับมาแล้วผู้ตัดสินปัดนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ